สาม สอง หนึ่ง กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม oatkalon วันนี้ก็สวัสดีปีใหม่กันทุกท่านทุกคนนะครับ หัวก็เป็นฟูๆเลยเพราะว่าเพิ่งตื่นนะครับ อืม ก็สุขสันต์ปีใหม่กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็แบบจะมาเก็บห้องปีใหม่ เอาง่ายๆก็มาล้างระเบียงล้างห้องน้ำกวาดห้องสักหน่อยนะครับ ปีใหม่ก็ทำอะไรแบบให้มันสะอาดสะอาดขึ้นหน่อยนะ ไปกัน ดูสภาพ มีขี้นงขี้นก ฝุ่นเขอะ ฝุ่นโคตรเขอะอะครับ อืม ผมก็ขอทำความสะอาด พอเคลียร์พื้นที่ออกเสร็จแล้วเราก็ต้องไปเอาน้ำนะครับ ทุกคนแบบ อืม เราจะล้างไง เราก็ทำการถอดตรงนี้เลยนะ นี่สายยางเฉพาะ ไม่งั้นน่ะ น้ำไม่ไหลนะครับ ถ้าไม่ถอดเนี่ย ถ่ายคลิปคนเดียวก็จะถือๆลำบากเลย นี่คือเป็นเทคนิคของรอน้ำเต็ม เออ นี่แหละ การทำความสะอาดห้องแบบก็ลำบากอยู่นะ ดูดิ ต้องใช้ถังนี้เนี่ย ผสมแฟบนะครับ อืม ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันสับจะเปียกหรือเปล่า โอ้โหนึกว่ากูลืมกดถ่ายซะนี่พอเราแบบผสมน้ำกับแฟบเสร็จเราก็ต้องมีเครื่องขัดนะครับ เฮ้ยใครนินทาวะ แล้วก็ต้องมีสกอตไบรท์กับไอเนี่ย ไอเนี่ยใช้ดีมากบอกเลยดูนะครับทุกคน เศษขี้นงขี้นกเราก็ต้องมานั่งขัด เพราะว่าจอมอนิเตอร์แม่งไม่เห็นเลยเหี้ยอะไรเลย เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย แบบโคตรสกปรกเลยผมขัดไปแล้วไง แบบห้องผมเป็นนกแบบชอบบิน มารอดูแบบมุมไม่หลายมุมหน่อยแล้วกันเนาะ เราก็แบบนี่จุ่มน้ำ เพื่อจะล้างแฟบออกนะครับนี่ จุ๊บไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงมุมประหลาดประหลาดแน่นอนเลยแล้วก็ต้องมาเช็ดแฟบออกนะครับไม่งั้นมันแบบ เขาเรียกว่ายังไง เอาง่ายๆมันแบบเป็นคราบอะครับแฟบอะ ผมใช้แฟบในการแบบล้างไง เราต้องใช้เช็ดหน่อยแล้วกัน แต่ไอ้พื้นน่ะน่าจะแบบเป็นคราบแน่นอนเลยนานชิบหายต้องรีบเช็ดราวก่อนแล้วกัน เพราะว่าเราทำแค่นี้ไม่สะอาดบอกเลยไม่สะอาดหรอกดู เนี่ย มันจะเป็นพวกอย่างเงี้ยไอ้นี่ก็สามารถแบบกรีดน้ำออกได้ครับทุกคน ดู มันกรีดได้จริงๆนะกรีดเสร็จแล้วเจอกันตอนเสร็จนะทุกคน ถือสองมืออย่างนี้โคตรเหนื่อยดูนี่ก็เป็นเก็บงานหลังเสร็จนะครับดูให้ดูทุกระเบียบยิบ ดูตั้งแต่ตรงนี้จึ๊บจึ๊บมีคราบอะไรหรือเปล่า อันนี้คราบอะไรวะเก็บทิ้ง ไม่มีนะ ดูกันเนียนกริบต่อไปก็เป็นกวาดห้องถูพื้น ขี้เกียจอยู่นะ ลุย กวาดเสร็จแล้วเราก็ต้องมาถูนะครับเพราะว่าเก็บรายละเอียดของไม้กวาดเชื่อดิทุกคนที่ทำความสะอาดบ้านก็น่าจะรู้นะว่าไม้กวาดมันไม่สามารถทำให้แบบคราบสกปรก หลุดออกจากกระเบื้องเราไปได้เราต้องมาถูบ้านที่จริงผมต้องถูมุมนี้ก่อนนะครับเพราะว่ากวาดเสร็จผมก็ต้องถูแล้วเพิ่งย้ายของผมต้องย้ายของมากลับทำแนบยาวๆบอกเลย ตอนนี้ก็ถูพื้นในห้องเสร็จไปเรียบร้อย เหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือห้องน้ำดูดูสภาพ เพราะว่าผมจะแบบกวาดทุกอย่างลงห้องน้ำแล้วก็ล้างห้องน้ำทีเดียวไง ดูสภาพห้องน้ำ อื้อหือ สกปรกเราต้องล้างดูคราบ อ่าคราบกระทะไงพอเข้าใจไหมใครล้างกระทะแล้วเอาไอ้สกอตไบรท์วางไว้อย่างเงี้ยยังไงก็เป็นคราบไม่รู้จะวางกล้องมุมไหนเพราะว่ามันเป็นไอ้เนี่ยเห็นไหมกันกันอ่ะพอเข้าใจไหมก็ไม่รู้ว่าจะวางแล้วมันจะเห็นก็ เอาเป็นว่าล้างห้องน้ำเสร็จก่อนแล้วกันค่อยมาพูดนะแต่รู้สึกว่าคลิปมันจะยาวเอาง่ายๆก็ไม่มีคนดูกูอยู่แล้วแหละถึงจะยาวไปก็ไม่แปลกใช่ไหม เออ แปลกตรงไหนคลิปมันยาวถ้ามีคนถือกล้องถ่ายมีรูปถ่ายโทรศัพท์ให้ก็มีแรงบันดาลใจในการถ่ายแต่แบบ ไม่มีอะ ไม่มีอะกูแบบขี้เกียจหามุมไงกว่าจะล้างห้องน้ำเสร็จน่าจะแบบกูไปทำงานพอดีอืมก็เดี๋ยวล้างห้องน้ำเสร็จแล้วเจอกันนะยังไงก็สะอาดดีแล้วไม่ต้องเก็บงงเก็บงานกูหรอกเออกูล้างเองไปกันก็ใครดูมาถึงจุดจุดนี้ก็ถือว่าเก่งมากแต่ผมไม่รู้ว่ากูจะตัดมาแล้วเหลือกี่นาทีถึงจะมาถึงจุดจุดนี้นะแต่ก็ถือว่าเก่งนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะดูคลิปกูแค่ประมาณหนึ่งนาทีสองนาที ไม่ถึงสามสักคนหรอกเชื่อกูดิอืมก็มาเป็นคารอนขอบ่นหน่อยนะครับช่วงโอ๊ตขอบ่นกันแล้วกันไม่มีอะไรแบบเอฟฟงเอฟเฟกต์อะขี้เกียจทำเดี๋ยวกูตัดไม่ทันไอ้สัสเพราะว่าพรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งแล้วนะวันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดก็กราบสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกทุกคนด้วยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆขึ้นแล้วเนาะคนก็อยากร่ำๆรวยๆแหละลำบากยุคนี้ไม่มีตังค์ลำบากข้าวของแพงก็ขอบ่นก็แล้วกันเข้าสู่โอ๊ตขอบ่นก็ปีที่แล้วนะครับผมบอกว่าจะแบบทำคลิปบ่อยขึ้นสรุปมาปีนี้เป็นไง กูนึกว่าช่องร้างไอ้สัตว์ไม่มีคลิปเลยแบบเดือนละคลิปหูยแบบคลิปหนึ่งทิ้งกันยาวมากผมเลยแบบตั้งตัวเองว่าเอาพอที่ตัวเองไหวก็แล้วกันไม่ต้องแบบอาทิตย์ละคลิปสองอาทิตย์คลิปให้ได้ในปีนี้ผมก็ต้องแบบผู้ติดตามต้องเกินพันนะตั้งเป้าไว้แล้วผู้ติดตามปีนี้ผมต้องเกินพันให้ได้นะตั้งใจนะทุกคนช่วยติดตามผมด้วยนะครับสำหรับใครยังไม่ติดตามก็ เฟลมากปีที่ผ่านมาเอาง่ายๆก็พูดปีที่ผ่านมาเลยวันนี้มันเป็นวันที่สามสิบเอ็ดแล้วแบบแบบทำแต่งานไม่มีเวลาทำคลิปที่จริงมันก็มีแหละแต่กูแบบเข้าใจไหมกูขี้เกียจทำอ่ะเนาะความหมายทำได้แต่ขี้เกียจตัดกูถ่ายไปหลายคลิปแล้วก็ลบหลายคลิปเพราะว่ากูไม่ได้ตัดไงกูไม่ได้ตัดแล้วกูขี้เกียจตัดพอกูขี้เกียจตัดกูก็ลบทิ้งพอกูลบทิ้งแล้วก็นั่นแหละเอาง่ายๆทำไมก็ไม่รู้เวลาถ่ายถ่ายได้แต่เวลาตัดกูตัดไม่ได้เป็นคนตัดคลิปแล้วแบบกูรู้สึกว่า อืมมันมันไม่เหมาะเท่าไหร่ เพราะว่างานมันออกมาไม่ดีไงเข้าใจไหมผมเป็นคนแบบถ้างานออกมาไม่ดี ผมจะแบบไม่ค่อยอยากลงเท่าไหร่นะแบบตัดคลิปมาแล้วรู้สึกตัดคลิปห่วยอย่างวะน่าจะตัดได้ดีกว่านี้ เพราะว่าผมไม่ได้เอาคอมขึ้นมาด้วยไงตอนนี้ผมก็หาคนร่วมอุดมการณ์ครับ แต่ไม่ได้ตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์ให้หรอกแบบมาเล่นคู่กับผมหรือว่ามามาถือกล้องให้อย่างเงี้ยมาเล่นด้วยถือกล้องอย่างเงี้ยไม่มีค่าไม่มีค่าตอบแทนหรอกได้ใจอ่ะได้แค่ใจอ่ะเออ <laughs> ผมก็อยู่นนทบุรีอยู่ให้แบบอยู่ใกล้ๆก็มาแบบผมก็ได้ เพราะว่าผมไม่มีเพื่อนทำคลิปด้วยแหละอีกอย่างหนึ่งผมเลยรู้สึกแบบเหงาเงาไงไปถ่ายคนเดียวเงาเงาถืออยู่อย่างเงี้ย มุมก็ไม่ได้ไม่มีใครเล่น ก็เคยบอกไปแล้วว่าถ่ายคนเดียวให้กูหันไปกับตู้เย็นเฮ้ยเป็นไงตู้เย็น วันนี้ก็ร้อนเหมือนเดิมนะ ว่าไหมเราต้องน่าจะเปิดแอร์แหละใช่ไหมตู้เย็น เออใช่แหละ ประหยัดทั้งเบอร์ห้าเนาะกลัวอะไรไฟฟ้านะให้กูพูดอย่างนี้กับตู้เย็นทุกวันก็ไม่ไหวนะ คนอื่นอ่ะอาจจะมองกูว่า very good ก็ได้ ถ้าไม่มีคนมาจริงๆ ผมก็น่าจะลองทำเดินคุยกับต้นไม้ไปวันๆสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกแค่จะตั้งเป้าหมายว่าปีหน้าผมต้องผ่านกฎ YouTube ให้ได้ ก่อนปีหน้าต้องผ่านกฎ YouTube ให้ได้ ถ้าผ่านไม่ได้ล่ะ ก็ทำปีต่อไปไงไอ้โง่ <laughs> อย่าคิดอย่างนี้นะครับ ให้คิดอย่างนี้คือปีหน้าแล้วก็ปีหน้า ปีหน้า ปีหน้าอีก ถ้ามึงคิดอย่างเงี้ยเชื่อกูดิ ปีใหม่แล้วก็ทำตัวให้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวเองไม่ทุกข์ยาก แค่นั้นก็พอ บอกตัวเองนะ ไม่ได้บอกทุกคนนะสำหรับนี้ก็ขอกราบตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม oatkalon ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ bye bye สำหรับใครดูท่อนนี้จนจบก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณแบบไม่มีอะไรจะตอบแทนหรอกขอบคุณแบบขอบคุณจริงๆอ่ะ เพราะว่าโอ๊ตขอบนนี่น่าจะไม่มีใครดูอ่ะ bye bye ไปละ